สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับอยู่กับผมช่างไก่และวิดีโอดังต่อไปนี้นะครับผมจะเป็นวิดีโอแนะนำนะครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับ ท่านใดนะครับผมที่ต้องการอยากจะ แปลงไฟล์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอไฟล์เสียงให้เป็นนามสกุลนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับผมหรือทำการ ปรับเปลี่ยนขนาดจากขนาดที่มันมีขนาดใหญ่ให้ลงมาเล็กลงกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่ง ถ้าอย่างตัวผมเองนะครับทางหน้าร้าน ก็จะมีลูกค้าหลายท่านที่อาจจะสอบถามเข้ามาว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับผมที่ เป็นโปรแกรมแบบอยากได้โปรแกรม ทำแปลงไฟล์อะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับผมใช้ง่ายๆซึ่งดูคลิปนี้เลยก็ได้ครับผมนอกจากจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายเพราะว่ามันมีภาษาไทยด้วยนะครับผมแล้วก็โหลดฟรีนะครับผม ซึ่งโปรแกรมตัวที่เราจะแนะนำก็คือ Format Factory นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราสามารถเปิดไปที่เบราว์เซอร์นะครับแล้วพิมพ์คำว่า Format Factory ได้เลยนะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีหลายลิงก์ใช่ไหมครับรวมทั้งพวกวิธีแบบว่า สอนการใช้อะไรนะซึ่งเราสามารถเข้าไปดูในนั้นก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ อย่างผมเข้าลิงก์แรกแล้วกันนะครับผมอันนี้ ซอฟต์แวร์ไทยแวร์นะครับผมหนึ่งในเว็บไซต์ที่ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม เนี่ยนะครับผมเราก็สามารถกดดาวน์โหลด ซึ่ง พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมมันก็จะมีนี่ครับ จริงๆจะโหลดอันไหนก็ได้นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะเขาก็จะมีแบบ ระวังแฝงว่าซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยดูเขาเรียกดูจากผมก็ได้เหมือนกันนะวิธีติดตั้งนะครับผมจะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจะทำการโหลดสักครู่นะครับ ใช้เวลาโหลดไม่นานครับขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตอันนี้ เน็ตผมไม่เร็วครับอันนี้เป็นแค่เน็ตมือถือเลยไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับผมทำการกดเปิดครับ ซึ่ง <coughs> ถ้าเกิดท่านใดนะครับผมมีแอนตี้ไวรัสอยู่นะครับผม แล้วติดตั้งไม่ได้แบบนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ท่านปิดแอนตี้ไวรัสไปก่อนครับโปรแกรมอ่ะมันอาจจะไม่ได้มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ความอันตรายนะครับผมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่า เราอาจจะต้องปิดก่อนเพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นนามสกุล .exe นะครับผมซึ่ง เดี๋ยวผมจะทำการ สร้างข้อยกเว้นก่อนนะครับ นี่ครับ เราอ่านก่อนนะครับ กด next ตรงนี้ครับ ทำการกด next เลือกพื้นที่ติดตั้ง รอสักครู่ครับ เราต้องพยายามอ่านก่อนนะครับผมตัวนี้อย่างที่ผมบอกครับคือมันมีโฆษณาแอบแฝงบางทีเราต้องอ่านก่อนนะครับ แมคคาฟี่ เรากดไม่เอานะครับ พวกนี้ไม่เอาครับ พวกนี้ไม่เอา เราข้ามมันไปได้เลยแล้วทำการกดติดตั้งเฉพาะตัวนี้พอนะครับ รอสักครู่ครับ จริงๆ ถ้าจะให้ดีนะครับผมปิดอินเทอร์เน็ตแล้วทำการติดตั้งก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าตัวติดตั้งที่เราโหลดมานั้นเป็นตัวเต็มอยู่แล้ว นี่ครับ แล้วกด finish ครับแล้วก็ให้โปรแกรมมัน run auto มาเลย แต่เรามาดูรูปร่างหน้าตากันนะครับ นี่ครับ เห็นนะครับภาษาสามารถเลือกได้หลายภาษาเลยนะครับผม เยอะมากนะครับแต่ว่าเราใช้เป็นภาษาไทยก็ได้ครับผมแล้วก็จะมีหัวข้อในส่วนวิดีโอเสียงรูปภาพไฟล์เอกสารนะครับผมอุปกรณ์รอมอะไรพวกนี้นะครับ สามารถที่จะนำแผ่น CD DVD มา burn เป็น ISO นะครับผมหรือ ISO มาเป็นในรูปแบบอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับผมพวกนี้นี่ครับทั้ง MP4 MKV อะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมอาจจะไม่ได้อธิบายในส่วนของเบื้องลึกนะครับอันนี้จะเป็นวิธีในการดาวน์โหลดและติดตั้งให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เป็นทริคแนะนำดีๆนะครับผมก็จะมาบอกต่อให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับผมวันนี้ช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ